จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และขยายวงกว้างในพื้นที่มากขึ้น โดยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยพันเอก จักรพงษ์ โพธิ์นาแค รองเสนาธิการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับคุณขนิษฐา อุทธสิงห์ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทกุมภวาปีขนส่งจำกัด ลงพื้นที่ช่วยเหลืองานกิจการพลเรือนของกองทัพบก โดยได้นำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและน้ำดื่ม ไปมอบให้กับหน่วยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดน ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ประกอบด้วย หมวดเคลื่อนที่เร็วที่ 2 กองร้อยเคลื่อนที่เร็วที่ 2 กองบังคับการควบคุมที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง เขตหนองคาย กองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 246 และชุดงานมวลชนที่ปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานตามพื้นที่ชายแดน ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นการนำพลังมวลชน ภาคเอกชนในระดับผู้บริหารเข้ามามีส่วนร่วมดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ และความมั่นคงของประเทศชาติอีกทางหนึ่ง